สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเรามาเรียนกันในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ใครยังไม่มีสมุดไม่มีหนังสือไม่เป็นไรนะครับ เปิดมาแล้วนั่งเข้ามาเรียนออนไลน์กันตรงนี้ได้เลยนะครับผม ชุดนักเรียนไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม เปิดไปที่ช่องฟาร์มรู้ เรามาเรียนกันในเรื่องของระบบขับถ่ายกันนะครับผม อย่าไปแล้วครับนักเรียน เอาละวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเรียนกัน เพลงมาไม่ใช่นะครับ เรามาทบทวนกันก่อนว่าครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างนะครับผมแหมรู้สึกว่าจะลุกดีเจนะครับคลิปนี้ วันนี้นะครับ ระบบที่เราเรียนไป เรื่องแรกก็คือเรื่องระบบย่อย อะไรครับผมย่อยอะไรครับนักเรียนคนสวยตอบหน่อย ใครตอบได้ขอให้แรงขึ้นไม่ใช่นะครับ ระบบอะไรเอ่ยระบบย่อยอาหารนะครับ ระบบย่อยอาหาร เราได้รู้กันแล้วว่า อวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารนั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง ความสำคัญของระบบย่อยอาหารทำไมร่างกายถึงต้องมีระบบย่อยอาหารวันคาบที่แล้วเราได้รู้กันไปแล้ว วันนี้เรามาเรียนกันนะครับ ในเรื่องของระบบขับถ่ายปัสสาวะ จะเป็นยังไง ตามมาครับผม มาถึงคำถามก่อนเรียนนะครับครูขอถามนักเรียนในคำถามแรกว่า พฤติกรรมการขับถ่ายของนักเรียนนั้นเป็นอย่างไร ถ้านักเรียนคนไหนอยากตอบนะครับ หรืออยากจะปรึกษาครูก็สามารถตอบครูได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอหรือที่เพจฟาร์มรู้ได้เลยนะครับว่า นักเรียนมีพฤติกรรมยังไง เป็นคนชอบฉี่บ่อย หรือว่าเข้าห้องน้ำทุกคาบ ขอครูไปตลอดทุกคาบเลย หรือ โอ้โห เช้าแล้วเย็นแล้วฉี่ทีเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ ปัสสาวะทีเดียวเลย ชอบอั้น บางคนชอบอั้นก็มีนะครับ ว่าพฤติกรรม ในการขับถ่ายของ นักเรียนนั้นเป็นอย่างไร ข้อ 2 การกลั้นปัสสาวะ มีผลต่อร่างกายหรือไม่ นักเรียนคิดว่ามีผลไหม มากน้อยแค่ไหน ต้อง บางคนไม่อั้นเลย มาปุ๊บไปเลยครูครับ ขออนุญาตเข้าห้องน้ำครับ บางคนโอ้โหนั่งหน้าแดงเลย พักเที่ยงค่อยไปเข้าทีนึงอะไรประมาณนี้นะครับ นักเรียนคิดว่าการกลั้นมี ผลต่อร่างกายไหม ข้อต่อไปนะครับ ทำไมเราต้อง ขับถ่ายปัสสาวะ กินแล้วเก็บไว้ไม่ได้เหรอครู หรือยังไง หรือกินแล้วซึมออกจากร่างกายแบบไม่ต้องฉี่เลย ทำไมเราถึงต้องมีการขับถ่ายครับ เพื่ออะไร เพื่อ แล้วก็ข้อต่อไปนะครับ นักเรียนพอจะทราบไหมครับว่าอวัยวะที่สำคัญในระบบขับถ่ายปัสสาวะนั้นมีอะไรบ้าง จมูกได้ไหม จมูกใช่ไหม หูใช่ไหม เหงื่อ หู <laughs> หยอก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 นะครับอวัยวะอะไรบ้างที่ทำงานเกี่ยวกับระบบขับถ่ายปัสสาวะ ถ้านักเรียนตอบได้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอเลยก็ได้นะครับหรือว่าที่เพจฟาร์มรู้ก็ได้นะครับผม เอาละไปต่อรูปแบบของของเสียที่ร่างกายนำออกจากร่างกาย พูดถึงของเสียนะครับเราก็สามารถออกได้เป็นของแข็งก็ในรูปของ อุจจาระ นะครับอึนั่นแหละครับอึอุจจาระนะครับก็ขับถ่ายออกทางทวารหนักซึ่งเราจะเรียนในเรื่องอุจจาระเนี่ยในคาบต่อไปนะครับแก๊ส ร่างกายขับถ่ายของเสียโดยการ อะไรเอ่ย หายใจนะครับหายใจเอาไอน้ำหายใจเอาอากาศออกไป และของเหลวนะครับของเหลวก็จะมาในรูปของเหงื่อเวลาที่ร่างกายขับออกนะครับเหงื่อ ของเหลวอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือปัสสาวะ นะครับผม ปัสสาวะ ความสำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะนั้นนะครับนักเรียนพอจะทราบหรือไม่ครับว่าระบบขับถ่ายปัสสาวะนั้นมีความสำคัญใดบ้างอย่างแรกนะครับ เป็นการ กรองของเสียออกจากร่างกายนะครับร่างกายก็ต้องขับ ของเสียออกจากร่างกายแล้วก็เก็บเอาของดีๆไว้ใช้เลี้ยงร่างกายนะครับข้อที่2นะครับ ช่วยควบคุมปริมาณน้ำ ในร่างกายให้เหมาะสม นะครับถ้าเราดื่มน้ำมากเกินไปร่างกายก็จะขับออก รักษาระดับน้ำถ้าเราขาดน้ำร่างกายก็จะไม่ค่อยปวดปัสสาวะเพราะว่าก็ต้องรักษาระดับน้ำไว้ เพื่อที่ให้เพียงพอที่ร่างกายจะได้ใช้ เพื่อดำเนินชีวิตต่อๆไป ข้อที่3นะครับก็คือควบคุมสมดุลของร่างกายให้เหมาะสม ในอวัยวะ ต่างๆนะครับก็จะทำงานร่วมกัน ทั้งร่างกายนะครับ ระบบอวัยวะที่ทำงานเกี่ยวกับระบบ ขับถ่ายเนี่ยก็จะมีการควบคุมนะครับนอกจากปัสสาวะอย่างเดียวแล้วก็จะมีการควบคุมเกี่ยวกับในเรื่องความดันหรือว่าการสร้างฮอร์โมนต่างๆของร่างกายเพื่อที่ให้ร่างกายเนี่ยสามารถ ทำงานได้อย่างเป็นปกตินะครับ เรามาดูอวัยวะที่สำคัญในระบบขับถ่ายนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ จากรูปนะครับเราจะเห็นว่าประกอบไปด้วย นะครับ โดยภาพรวมนะครับไตท่อไตกระเพาะปัสสาวะและท่อปัสสาวะ ในส่วนของไตนั้นนะครับไตเนี่ยจากรูปนะครับเราก็จะมองเห็นว่าไตเนี่ย มี2อัน นะครับมี2ไตมี2ข้างนะครับข้างซ้ายข้างขวาอยู่บริเวณด้านหลังนี้นะครับด้านหลัง2ข้างนะครับอยู่ด้านในของร่างกายมีลักษณะคล้ายเม็ดถั่ว ถ้าเราผ่าออกเราผ่าไตออกเราก็จะเห็นกรวยไต กรวยไตเขาก็จะมีหน้าที่กรองของเสียให้ออกมาในรูปแบบของปัสสาวะนั่นเองนะครับหลังจากนั้นกรองแล้วไปไหนกรองแล้วไตก็จะส่งเอาของเสียนั้นออกจากไตนะครับลงไปสู่ที่บริเวณท่อไตนี่ก็คือทางผ่านของน้ำปัสสาวะ นั่นเองนะครับลงไปสู่ ไตท่อไตแล้วก็ ลงไปสู่ที่กระเพาะปัสสาวะ เจ้ากระเพาะปัสสาวะนะครับเขาก็จะอยู่บริเวณส่วนนี้ของร่างกายนะครับก็จะเป็นที่เก็บน้ำปัสสาวะซึ่ง ทำไมเราถึง รู้สึกปวดปัสสาวะครับ มีใครตอบกูได้ไหมมีใครตอบกูได้ไหมตอบได้ยกมือตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเราจะรู้สึกปวดปัสสาวะก็ต่อเมื่อ น้ำปัสสาวะเนี่ยเข้ามาสะสมอยู่ที่กระเพาะปัสสาวะเป็นจำนวนมากไอ้เจ้าผนังกระเพาะปัสสาวะเนี่ยก็จะยืดออกขยายออกแล้วก็จะ มากดดันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะ ปัสสาวะแล้วเราอยากจะฉี่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งปกติประมาณ ปกติแล้วเนี่ยเราก็ ถ้าเรารู้สึกปวดเราก็ควรจะไป ปัสสาวะเลยไม่ควรอั้นนะครับจากกระเพาะปัสสาวะพอน้ำนะครับน้ำปัสสาวะ มีเต็มที่กระเพาะปัสสาวะแล้วนะครับหรือว่ามี จนทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะฉี่แล้ว ก็ร่างกายนะครับก็จะขับจากกระเพาะปัสสาวะเนี่ยลงไปที่ท่อปัสสาวะท่อปัสสาวะก็คือถ้าเป็นของผู้ชายนะครับ ถ้าเป็นของผู้ชายนี่สมมุติว่านี้คือองคชาตของผู้ชายท่อปัสสาวะก็จะต่อจากกระเพาะใช่ไหมมันก็จะเป็นหลอด นะครับส่งต่อไปนึกถึงสายยางไว้ครับสายยาง ก็จะนำเอาน้ำปัสสาวะเนี่ยครับลำเลียงผ่านไปที่ ที่ อวัยวะเพศนะครับแล้วก็จะออกไปด้านนอกนั่นเองนี่คือท่อของปัสสาวะซึ่งของผู้ชายก็จะยาวกว่าของผู้หญิงเพราะว่า อวัยวะเพศของผู้ชายนั้นได้ยื่นออกไปออกจากร่างกายนะครับส่วนผู้หญิงก็จะมีท่อ ปัสสาวะที่สั้นกว่านั่นเองครับผม มาถึงวิธีการดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะให้ทำงาน ตามปกตินะครับอย่างแรกนะครับดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะครับ การดื่มน้ำให้เพียงพอต่อร่างกายไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วฉันก็กิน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 แล้วทั้งวันไม่กินนั่นก็ไม่ใช่นะครับ เราก็ควรจะกินเฉลี่ยต่อวันเราควร ยกตัวอย่างนะครับเราควรจะมีน้ำติดตัวไว้เพื่อที่จะค่อยๆจิบกินเพื่อที่ให้ร่างกายเนี่ยได้ดูดซึมเอาน้ำสะอาดเข้าไปเลี้ยงร่างกายตลอดทั้งวันนะครับ เฉลี่ยแล้วประมาณน้ำประมาณ8แก้วนะครับ ค่อยๆทยอยกินไป ข้อที่2ไม่กั้นปัสสาวะเป็นเวลานานนะครับเพราะว่าถ้าเรากั้นนานมันก็จะทำให้กระเพาะปัสสาวะเราอาจจะอักเสบได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปวดเราก็ควรที่จะ ไปปัสสาวะได้เลยนะครับข้อที่3ไม่ทานอาหารที่มีรสจัดจนเกินไปยกตัวอย่างเช่นอาหารที่มีรสเค็ม นะครับเพราะว่า ไตของเราเนี่ยก็จะทำงานหนักถ้าเรากินอาหารที่มีรสเค็มมากนะครับ ก็จะไม่ดีต่อ ไตของเราก็จะไม่ดีต่อระบบขับถ่ายของเรานะครับถ้าเรากินอาหารที่มีรสจัดจนเกินไป ข้อต่อไปทำความสะอาดอวัยวะเพศหลังขับถ่ายครับ แน่นอนครับ ถ้าเวลาที่เราปัสสาวะผู้ชายนะครับเวลาคุณไป ฉี่หรือไปปัสสาวะเนี่ย หลังจากเสร็จภารกิจแล้วก็ควรที่จะเขย่า เช็ดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ผู้หญิงก็ควรที่จะล้างให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้เกิดการสะสมของ เชื้อโรคหรือว่าแบคทีเรียต่างๆก็อาจจะเกิด ความสกปรก แล้วก็เกิดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้นะครับถ้าเราไม่ดูแล หรือว่าเช็ดล้างให้เรียบร้อย ข้อต่อไปนะครับถ้าเราเกิดความผิดปกติ ในการขับถ่ายปัสสาวะเราก็ควรที่จะพบแพทย์ปรึกษาพ่อแม่ก่อนก็ได้ครับแล้วก็ให้พ่อแม่พาไปพบแพทย์เรามาดูกันครับว่าถ้าเรา จากรูปนะครับนั่นคือนิ่วถ้า เราดื่มน้ำน้อยนะครับ ร่างกายจะมีความปกติอย่างไรบ้าง จากภาพนะครับนิ่วคืออะไรดูจากรูปเหมือนก้อนหินเลยใช่ไหมเพราะว่าร่างกายเนี่ยก็จะมีการผลิตสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัสหรือว่าจะเป็นแคลเซียมต่างๆนะครับการดื่มน้ำน้อยเนี่ยร่างกายก็จะดูดซึมเอาสารอาหารที่มีประโยชน์เอาไปใช้ในร่างกายครับ แล้วทีนี้เนี่ยปัสสาวะของเราเนี่ยครับเกิดการตกตะกอนพอตกตะกอนปุ๊บสะสมสะสมจากก้อน เล็กๆก็จะกลายเป็นก้อนใหญ่ ถ้ามีมากไปทำไมครับมันก็จะทำให้เรารู้สึกปวด แสบเวลา ที่จะขับถ่ายปัสสาวะออกไปนั่นเองนะครับหรือว่า ถ้ามันเป็นมากๆนะครับเราอาจจะต้องไปพบแพทย์อาจจะต้องทานยาหรือผ่าตัดหรือเลเซอร์เพื่อที่จะสลายเจ้านิ่วนี้ไปนะครับเรามาดูนะครับว่า ปัสสาวะน้ำปัสสาวะนะครับก็จะแบ่งอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็เอามาให้ดูเป็นเกร็ดความรู้ ปัสสาวะเนี่ยที่เราขับถ่ายนะครับก็จะมีการแบ่งสีด้วยนะครับสีก็จะแบ่ง ออกถึงความปกติหรือความผิดปกติอย่างแรกนะครับปกติก็จะเป็นสี เหลืองหน่อยๆนะครับ ถ้าเราดื่มน้ำมากสีอะไรเอ่ยปัสสาวะจะเป็นสีอะไรครับถ้าเราดื่มน้ำมากๆกินน้ำเยอะเกินไปฉี่บ่อยๆจะเป็นสีขาวนะครับ จากสีนะครับถ้าเลยเหลืองไปเนี่ยนะครับนั่นก็เป็นตัวบ่งบอกว่าร่างกายของเรานะครับเกิดความผิดปกติของระบบขับถ่ายแล้วเราก็ควรที่จะไปหาหมอได้แล้วนะครับ สรุปนะครับอวัยวะที่สำคัญในระบบ ขับถ่าย ปัสสาวะเรามาสรุปไปพร้อมๆกันนะครับว่า อวัยวะที่สำคัญในระบบขับถ่ายนั้นมีอะไรบ้างนะครับขับถ่ายปัสสาวะนะอย่างแรกนะครับอะไรเอ่ยไต อย่างที่สอง อะไรกล้วยไตนะครับอย่างที่3ท่อไตอย่างที่4กระเพาะปัสสาวะนะครับแล้วก็ท่อปัสสาวะ อย่างต่อไปนะครับความสำคัญของระบบขับถ่ายนะครับ ระบบขับถ่าย 1 แน่นอนครับชื่อตรงตัวก็คือขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายอย่างที่2นะครับก็คือควบคุมระดับน้ำในร่างกายนะครับอย่างที่3ก็คือปรับสมดุลของร่างกาย ให้เป็นปกติ มาถึงวิธีการดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับอย่างแรกนะครับดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอต่อร่างกายอย่างที่2นะครับไม่กั้นปัสสาวะจนเกินไปอย่างที่3นะครับ ไม่ทานอาหารที่มีรสจัดจนเกินไปอย่างที่4ทำความสะอาด อวัยวะเพศหลัง ขับถ่าย อย่างที่5นะครับหากเกิดความผิดปกติให้ปรึกษาแพทย์ ใบงานเหมือนเดิมนะครับใบงานจากรูปนะครับ ครูจะให้นักเรียน เติมคำในช่องว่างนะครับก็คงจะไม่ยากจนเกินไป ว่า อวัยวะที่สำคัญในระบบขับถ่ายนั้นมีอะไรบ้างอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ที่ใต้วิดีโอถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว สามารถที่จะ ส่งไปที่เพจฟาร์มรู้ก็ได้หรือนักเรียนจะตอบที่ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับครูจะเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาตรวจให้กับนักเรียนทุกคนเลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับวันนี้ เราได้เรียนกันในเรื่องของระบบขับถ่าย เพราะฉะนั้นครูก็อยากให้พวกเรานะครับนำไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการทานอาหาร การดื่มน้ำนะครับซึ่งการดื่มน้ำเนี่ยครูก็อยากจะให้พวกเรา ดื่มน้ำเปล่าให้เยอะนะครับให้มากเพราะปัจจุบันครูสังเกตว่าหลายๆคนชอบดื่มน้ำอัดลมไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมสีต่างๆนะครับบางคนก็ชอบที่จะดื่มชากาแฟหรือว่าน้ำผลไม้อย่างอื่น เราก็ควรที่จะดื่มน้ำเปล่าให้มากๆด้วยนะครับ อ้าวก่อนจะจากลากันไปในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง ฟาร์มรู้และเพจ ฟาร์มรู้ เพื่อที่จะไม่พลาดในเนื้อหาตอนต่อๆไปแล้วกลับมาพบกันใหม่ เนื้อหาจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตาม สวัสดีครับ